สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบสายกระเป๋านะคะในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำสายกระเป๋าอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นการใช้วิธีการสานลายนะคะ สานลายถักลายนะคะอย่างตัวนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่เราจะใช้นะคะก็คือการถักเปียกลมนะคะซึ่งเราใช้นะคะหนังประกอบเข้าด้วยกันทั้งหมด4เส้นนะคะซึ่งหลังจากเปียแล้วนะคะก็จะเป็นรูปแบบลักษณะนี้นะคะสังเกตนะคะเราจะมีหนังนะคะ เปียกลมรอบนะคะโดยใช้หนังที่เราตัดนะคะอันนี้เราสามารถประยุกต์ทำสายกระเป๋านะคะ ทำการตกแต่งชิ้นงานนะคะ หรือแม้แต่การทำพวกพวงกุญแจนะคะแล้วแต่ว่าเราจะไปประยุกต์ทำในรูปแบบไหนนะคะโอเคนะคะก็ก่อนอื่นที่เราจะไปทำสายพวกนี้นะคะเราก็จะมีการตัดนะคะตัดหนังเพื่อประกอบเข้ากับตัวที่เป็นตัวการสานนะคะแล้วก็การถักชิ้นงานนะคะค่ะ นะคะอย่างก่อนหน้านะคะเรามีการวิธีการสอดชิ้นงานอย่างก็คือตัวนี้นะคะ ใช้วิธีการพลิกหนังนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะก็คือการตัดหนังนะคะแล้วประกอบเข้ากับตัวเกี่ยวนะคะ สายแท็กธรรมดานะคะอันนี้นะคะ หรือถ้าพวกนี้เราสามารถตกแต่งชิ้นงานโดยการเย็บนะคะ หรือใช้ลูกปัดนะคะตกแต่งเพื่อให้ชิ้นงานเราดูเก๋ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือใช้วิธีการนะคะ พลิกหนังนะคะตลอดแนวเส้นนะคะแต่เส้นเมื่อสักครู่นะคะก็คือการพลิกเส้นนะคะเป็นบางช่วงนะคะส่วนด้านที่เป็นตัวจับนะคะ ก็เว้นไว้นะคะ พลิกสองข้างนะคะแล้วก็ประกอบเข้ากับตัวกระเป๋าเช่นเดียวกันนะคะค่ะนะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะการทำนะคะการถักเปียกลมนะคะตัวนี้นะคะเราจะทำเส้นเล็กนะคะตัวนี้ นะคะเพื่อประกอบเข้ากับชิ้นงาน ซึ่งเราจะใช้สายเปียกลมที่ไม่ใหญ่มากนะคะให้สาตัดหนังนะคะความกว้างอยู่ที่ 1/4 นะคะก็ใช้หนังที่ยาวหน่อยนะคะสังเกตนะคะตอนนี้ครูก็จะตัดหนังตัวนี้นะคะ ให้เป็นแนวเส้นตรงนะคะโดยที่ให้ตัดหนังเส้นนะคะ กว้างประมาณนะคะ 1/4 นะคะตอนนี้ครูก็จะตัดนะ ตัดด้านนี้นะคะ ด้านนี้ปุ๊บนะคะด้านนี้นะคะ1เส้นนะคะ ส่วนเส้นที่2เส้นเดียวกันนะคะเราก็จะตัดนะคะ ใช้ถ้าศึกษาตัดแล้วนะคะ มีความ ไม่มั่นใจว่าเวลาเราตัดแบบนี้มันจะตรงไหมนะคะให้ศึกษาใช้วิธีการวัดแล้วตัดตามแนวเส้นก็ได้นะคะอันนี้เส้นที่2นะคะเราจะตัดทั้งหมด4เส้นนะคะอย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ นะคะ อันนี้คือเส้นที่3นะคะส่วนเส้นที่4เช่นเดียวกันนะคะก็อยู่ประมาณ 1/4 เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นเส้นที่4นะคะ ความยาวนะคะแล้วแต่นักศึกษาว่าจะยาวเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะตัดนะคะ แนวเส้นตัวนี้นะคะสุดแนวหนังนะคะเพราะตอนนี้ครูความยาวอยู่ที่ประมาณนะคะ ครูจะใช้ตลอดของแนวเส้นหนังนะคะประมาณ20 นิ้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปตัดตัวนี้ให้มันได้4เส้นนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ตัดนะคะหนังมาทั้งหมด4เส้นซึ่งมีความกว้างนะคะประมาณนะคะ1/4นะคะส่วนความยาวแล้วแต่นักศึกษานะคะเสร็จแล้วนะคะให้เราเรียงท้องหนังตัวนี้นะคะให้ยาวไปนะคะ แล้วใช้ กาวนะคะ ทากาวด้านนะคะ ด้านนี้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะประกอบชิ้นงานด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะประกบเข้าด้วยกันนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ให้ตัวนี้ทับกันนะคะ ใช้2เส้นนะคะตัวนี้ประกบกันลักษณะนี้นะคะ ประกบกันหน้าหลังนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะประกบหน้าหลังนะคะอันนี้เดี๋ยวเราประกอบกาวไว้นิดนึงเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดึงออกนะคะสังเกตนะคะเราจะมี ท้องหนังชนกันนะคะทั้งสองอันมันจะมีกาวเชื่อมอยู่ตรงหัวนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราให้เราใช้ตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตนะคะด้านนี้จะอยู่ด้านหลัง ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ให้เราจับคู่ลักษณะนี้นะคะสังเกตคู่นี้นะคะ จะเป็นคู่ที่อยู่บนสุดใช่ไหมคะด้านนี้นะ เวลาเราทำชิ้นงานเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะคะการสานลายเนี่ยเราจะเริ่มจากคู่ที่ มีเส้นอยู่ข้างนอกสุดนะคะก็คือเส้นนี้อยู่บนสุดนะคะเสร็จแล้วให้เริ่มจากคู่นี้นะคะอย่างตัวนี้ อยู่ด้านสมมติว่าตัวนี้อยู่ด้านขวามือของครูนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทับปุ๊บนะคะให้เส้นข้างล่างนะคะมาทับเส้นบนนะอันนี้อยู่เส้นบนสุดนะคะเอาคู่ของเขาเนี่ยมาทับนะคะ ทับลักษณะนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเวลาทับออกมาปุ๊บนะคะสังเกตนะคะมันจะเรียงอยู่ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา ใช้นะคะ คู่นะคะคู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่จับคู่กันอยู่แล้วนะคะ ใช้เส้นข้างบนนะคะอ้อมหลังค่ะนะคะอ้อมนะคะอ้อมคู่นะ แล้วมาจับคู่ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาพลิกออกมาปุ๊บนะคะท้องหนังก็จะชนกันพอดีลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาดูละ ตอนนี้จะเริ่มเป็นฝั่งนี้แล้วนะคะที่มีเส้นอยู่บนสุดนะคะ เราก็ใช้เส้นข้างล่างทับนะ ข้างล่างทับตัวนี้นะคะ ส่วนคู่นี้นะคะ อ้อมคู่นะคะแล้วมาจับคู่ใหม่นะคะลักษณะนี้นะ แบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตอนนี้ฝั่งมาจะเป็นฝั่งนี้แล้วค่ะเอาเส้นข้างล่างทับนะคะ ฝั่งนี้ใช้คู่นี้นะคะเส้นนี้นะคะพลิกมาด้านนี้ สลับไปเรื่อยค่ะนะคะตอนนี้จะไปอยู่ฝั่งซ้ายนะคะทับคู่เขานะคะ ส่วนคู่นี้อ้อมหลังนะคะ มาจับเส้นนี้ นะคะด้านนี้นะ เพราะฉะนั้นการม้วนนะคะสังเกตนะคะ ด้านหลังอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ก็จะถักไปเรื่อยๆค่ะนะคะนี้ทับนี้นะคะ ส่วนคู่นี้นะคะ อ้อมหลังนะคะมาจับคู่ใหม่นะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราจะต้องจับคู่นะคะท้องหนังนะคะ ให้ชนกันลักษณะนี้เสมอนะคะตอนนี้มาเป็นฝั่งนี้แล้วนะคะให้เอาเส้นข้างล่างมาทับนะ เส้นข้างล่างทับตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคู่นี้อ้อมนะคะเพื่อมาจับเส้นนี้ค่ะกับคู่เส้นนี้นะคะอ้อมหลัง นะคะ ตอนนี้ก็จับคู่พอมาด้านนี้จะเป็นฝั่งขวามือครูละนะคะเอาเส้นข้างล่างทับบนนะคะ ล่างทับบน บนอ้อมหลังนะคะจับคู่ใหม่นะคะอันนี้เช่นเดียวกันนะคะล่างทับบนนะคะส่วนฝั่งนี้ก็บนอ้อมหลังมาจับคู่ใหม่นะคะ มันจะสลับไปเรื่อยๆค่ะนะคะอย่างตัวนี้ก็ ล่างทับบนนะคะ บนอ้อมหลังนะคะมาจับคู่ใหม่ นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ บนนะคะ ล่างทับบนนะคะส่วนจุดคู่นี้นะคะ บนอ้อมหลังมาจับคู่ใหม่นะคะสังเกตนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราพลิกออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ด้านนี้ปุ๊บนะคะอันนี้ก็ทับนะคะถักไปเรื่อยๆนะคะ จน สุดความยาวที่เราจะใช้นะ ก็จะไปอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านนี้พับนะคะ อ้อมหลังนะคะมาจับคู่ใหม่นะคะถักไปเรื่อยๆค่ะนะคะ อันนี้ก็จับ นะคะ อันนี้จับคู่ใหม่ นะคะ อ้อมหลังจับคู่ใหม่นะคะ ล่างทับบนนะคะ ส่วนบนอ้อมหลังไปจับคู่ ด้านหลังนะคะ มันจะเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการสานปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ สังเกตนะ ด้านนี้นะคะเอาเส้นข้างล่างมาทับนะคะ เส้นข้างล่างมาทับแล้วหยุดตัวนี้ก่อนนะคะ ส่วนคู่นี้ก็เอาเส้นบนนะคะอ้อม ข้างหลังนะคะเพื่อมาจับเส้นนี้ ค่ะอันนี้ก็มาจับคู่ด้านนี้นะคะสังเกตท้องหนังก็จะชนกันพอดีเลยนะคะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วอ้อมหลังมาจับคู่ใหม่นะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็สานนะคะที่เป็นตัว ถักเปียกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนความยาวนะคะแล้วแต่นักศึกษานะคะว่าจะต้องการความยาวเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นการทำสายนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ตอนนี้ครูจะใช้พู่ทั้งสองข้างนะคะครูก็จะแล้วแต่นักศึกษานะคะว่าจะใช้พู่ยาวเท่าไหร่นักศึกษาก็เลือกออกมานะคะ สมมติว่าครูจะเอาพู่ยาวประมาณนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะที่เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าครู ประกอบไว้ก่อนนะคะติดกาวนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะรื้อออกอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้พู่ตัวนี้ประกอบนะคะเข้ากับตัวที่เป็นตัวเกี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็รื้อนะคะ รื้อด้านนี้ออกมานะคะ ให้มีความยาวนะคะ ใกล้เคียงกับที่เราดึงนะคะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ดึงตัวนี้ออกมานะคะ อาจจะใช้พวกเหล็กแหลมช่วยก็ได้นะคะเวลาการดึงชิ้นงานก็จะง่าย อันนี้คือเรารื้อหลังจากที่เราถักแล้วนะคะ เราจะใช้ตัว หาง เปียตัวนี้เป็นพู่ของชิ้นงานนะคะสมมติว่า ครูจะใช้นะคะพู่ยาวประมาณนี้นะคะ แค่นี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้ศึกษานะคะประกอบเข้าไปกับตัวที่เป็นตัวเกี่ยวตัวนี้นะคะสังเกตถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่จะใช้ตัว ห่วงกุญแจนะคะที่จะคล้องกุญแจเข้าไปนักศึกษาก็ประกอบเข้าไปพร้อมๆกันนะคะโดยที่เวลาประกอบนะคะให้นักศึกษาประกอบตัวนี้เข้าไปตัว ที่เป็นตัวขอบหมาตัวนี้ก่อนสอดเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้สอดไปด้านนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะ คล้องนะคะ ตรงข้ามกันนะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็ให้เรียงอยู่ลักษณะนี้นะคะเวลาเรา ถักปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะก็สอดเข้าไปค่ะนะคะ มุดออกมานะคะให้โผล่ออกมาจากตัว ห่วงกลมพวกนี้ทุกอันเลยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะนะคะให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยห้างสานะคะม้วนตัวนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ ม้วนมาลักษณะด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะ เสร็จแล้วนะคะปลายข้างหนึ่งนะคะเมื่อกี้เราคล้องจากด้านนี้ไปด้านนี้นะคะ ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งจะย้อนกันนะคะโดยที่ให้อยู่ตรงข้ามกันนะคะ สมมติอันนี้ ฝั่งนี้นะคะก็จะสอดเข้าไปในตัวที่เป็นตัวขอหมานะคะเก็บด้านนี้ก่อนนะคะ ใช้ปลายทุกเส้นนะคะ ค่อยๆสอดเข้าไปทีละเส้นนะคะ2เส้นได้เลยนะคะนี้ ให้ไปอยู่ในชิ้นงานนะคะ ด้านนี้เข้าไปแล้วนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ สังเกตนะคะตัวนี้ เวลาเราคล้องนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตนะคะ ตัวที่เป็นตัวที่เราคล้องเข้าไปกับ ตัวคอหมานะคะ อยู่ลักษณะนี้นะคะ ปลายด้านนี้นะคะจะสวนกันอยู่ด้านข้างนะคะฝั่งนี้นะคะโผล่ด้านนี้นะคะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะก็จะโผล่ด้านซ้ายนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะให้สาเก็บรายละเอียดค่ะนะคะ โดยที่นะคะ จัดระเบียบเส้นนะคะเรียงให้มันคล้องนะคะคล้องเข้าไปกับตัว เกี่ยวลักษณะนี้นะคะนักศึกษาเรียงเส้นนะคะ วงกลมลักษณะนี้นะคะให้โอบนะคะ โอบด้านนี้นะคะโอบขึ้นมานะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็โอบขึ้นมาก็จะเป็นพู่ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนะคะ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ด้ายเทียนนะคะพัน นะคะพันรอบตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพู่ไกลประกอบเข้ากับชิ้นงานนะคะเดี๋ยวเราไป เก็บนะคะรายละเอียดกันก่อนนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราเก็บตัวนี้ไปพร้อมกับตัวห่วงนะคะแล้วก็ตัวเกี่ยวลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้สาใช้นะคะด้ายเทียนนะคะแล้วแต่ว่าสาจะใช้ด้ายเทียนสีอะไรนะคะ โดยที่เวลาพันนะคะ ให้สานะคะ พับ นะคะสมมติว่าตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ให้สาพันตัวนี้นะคะ ให้ทับเส้นนะคะของเขานะ อันนี้เรียง จะอยู่ลักษณะนี้นะคะมันก็จะไปพับเส้นนี้ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเงื่อนนะคะ มันก็จะทับ ไปด้วยชิ้นงานนะคะนักศึกษาเรียงนะ เรียงให้สวยงามนะคะตัวนี้นะคะเรียงไป ตาม นั้นนะคะขนาดของตัว ด้ายเทียนเพราะฉะนั้นเวลาไปปุ๊บนะคะมันก็จะไปทับตัวนี้ด้วยนะคะสังเกตนะคะแนวเส้น นะคะก็จะเรียงนะคะไปสู่ ด้านนี้นะ สมมติว่าเราจะนะคะจะผ่านแค่นี้พอละนะคะส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรายละเอียดนะคะ ด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยตัดค่ะบางคนอาจจะตัดเปียตัวนี้นะคะเราสามารถไปแต่งพวกนี้ได้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะให้สา ใช้เข็มนะคะเก็บเข้าไปลักษณะนี้นะคะ แล้วให้สอดเข้าไปในนี้นะคะสอดใต้ตัวนี้นะคะ ใต้เข็มตัวนี้นะคะเพื่อเราจะไปซ่อนนะคะ ด้ายเทียนนะคะ ด้านนี้นะคะ มันก็จะเรียงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ย้อนมานะคะแต่ว่ามันจะต้องเกี่ยวนะคะเกี่ยวด้ายเทียนประมาณ1เส้นนะคะ เกี่ยวแล้วก็มุดเข้ามาที่เดิมนะคะ เพื่อ เราจะซ่อนได้ตัวนี้ไม่ให้หลุดนะคะด้านนี้นะคะเสร็จแล้วก็ย้อนไปอีกรอบค่ะแต่ว่าเวลาย้อนนะคะก็เกี่ยวอีกเส้นหนึ่งนะ ลักษณะด้านนี้ มันจะไปเรื่อยๆค่ะอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะมาอีกแนวหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วก็เกี่ยวลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาค่อยตัดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดนะคะให้ตัดชิดนะคะ ขอบแนวเส้นตัวนี้เลยนะคะส่วนตัวนี้เราก็ตัดสั้นได้เลยนะคะ การเก็บนะคะส่วนตัวนี้ แนวของเส้น ที่เป็นตัว นะคะเชือกเทียนตัวนี้เราสามารถใช้ไฟแช็กเก็บนะคะเพื่อให้ ชิ้นงานของเรานะคะ ตกแต่งเหมือนกับ ใช้ตัวนี้เก็บนะคะ หน้านี้นะคะมันจะมีตัวด้ายเทียนหลุดออกมานิดนึงนะคะตัวนี้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็มาแต่งตัวที่เป็นตัวผู้ตัวนี้นะคะ โดยที่นักศึกษาอาจจะตัดเพิ่มนะคะโดยที่แบ่งเส้นตัวนี้คือให้เส้นมันพิ้วค่ะบางทีหนังเวลาเราตัดหนังบางคนอาจจะ อยู่ทรงนิดนึงนะคะเราก็ตัดเพิ่มตัวนี้นะคะ ให้มันมีแนวของตัวผู้ตัวนี้เส้นเล็กลงนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปตัดกันก่อนนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ตัดผู้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะสังเกตนะคะผู้เราก็จะมีนะคะความพิ้วเยอะขึ้นนะคะส่วนตัวนี้เราสามารถตัดปลายนะคะตัวนี้นะคะ ให้ซอฟต์ลงมาหน่อยปลายให้มันแหลมนิดนึงนะคะแทนที่จะเป็นปลายกลมๆนะคะตัวนี้ปลาย slope นะคะ ตัดปลาย นะคะ ให้มันพิ้วหน่อยนะคะ ทุกอันที่เป็นปลายตรงๆนะคะเราก็สามารถทำได้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตนะคะปลายที่เราตัดมันก็จะสอบขึ้นนะคะตัวนี้วิธีการทำพู่อีกแบบหนึ่งนะคะส่วนตัวนี้เราก็สามารถไปพ้องชิ้นงานได้นะคะอย่างตัวนี้นะคะ เราก็ประกอบชิ้นงานนะคะเปลี่ยนจากสายตัวนี้ ซึ่งเราสามารถทำสายที่หลากหลายนะคะ ด้านนี้ นะคะ ก็จะประกอบ อาจจะเป็นสายสำหรับนะคะ ประกอบกุญแจนะคะตัวนี้ ลักษณะด้านนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเปียกลมที่เราสามารถดีไซน์สายนะคะถ้าใครมีลูกปัดนะคะสามารถนะคะใช้ลูกปัดในการประกอบชิ้นงานได้นะคะก็ตกแต่งพวกนี้นะคะหรือจะมีวิธีการเก็บหางเปียโดยใช้การปิดแบบตะกร้อก็ได้นะคะโอเคนะคะก็ อันนี้คือวิธีการทำสายอีกแบบหนึ่งโดยใช้วิธีการนะคะ เปียกลมนะคะสี่เส้นในการประยุกต์เข้ากับชิ้นงานนะคะซึ่งถือว่าเป็นงานมือที่เป็นงานคราฟต์โชว์งานคราฟต์อีกแบบหนึ่งนะคะโอเคนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะคะเกี่ยวกับการทำรูปแบบการทำสายกระเป๋าแบบอื่นๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะ